อ่านบทยังอ่านแล้วเขินไหมเลือกแคนดี้เหรอครับ ก็ จริงๆแล้วมันเป็น comedy ครับมันจะ ครับผมว่ามันขายความน่ารักความสนุกมากกว่าที่จะขายแบบ โอ๊ยจิ้นฟินเวอร์นะผมว่ามันค่อนข้างเป็น comedy นะครับผมจากที่ดูๆมานะคือ ละครเรื่องนี้จะใช้ความสามารถของนักแสดงสูงมากผม spoil เลย จะใช้ความสามารถของนักแสดงสูงมากจากที่ผมไปเวิร์กช็อปนะครับ คือผู้กำกับเนี่ย เป็นคุณพี่ชีวินนะครับรู้จักไหมฮะชีวินนะครับเขาก็จะเป็นสไตล์ที่แบบว่านอกบทตลอดเวลานะครับเขาคิดอะไรได้เขาก็จะให้ทำไปเขาคิดอะไรได้เขาก็จะให้ทำไปเพราะงั้นบทมันเหมือนมาแค่ตรงกลางตรงกลางแค่นั้นแหละครับแล้วเราก็แค่ไปซัดต่อหน้างานนะครับผมซึ่งตอนเวิร์กช็อปอะ บทอะแทบไม่ได้ใช้เลยครับก็เปลี่ยนไปแค่บทให้รู้ว่าสถานที่มันอยู่ตรงไหนโครงเรื่องเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ ส่วนอันนั้นก็ลุยกันไปตามที่นักแสดงจะเป็นเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแนวเนี้ยผมเชื่อว่า มันจะ real มากครับก็รอติดตามได้ โดยรายละเอียดผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับเดี๋ยวรอวันแถลงข่าวแล้วกันนะครับผม